ทุกคนดู เพื่อนเราให้กล้วยมา คือแบบว่า สามหวีค่ะ สดๆจากสวนค่ะ แก่ได้ที่เอามาบ่มต่ออีกสองวันกำลังเหลืองอร่าม คือแบบว่า มันเยอะ มาดูเมนูวันนี้ด้วยกันนะคะ เรื่องกล้วยๆค่ะ ยิ้วยิ้ว วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำของฝากที่ไฮโซและดาราเขานิยมเสวยกันค่ะ อบที่ไฟบนล่างความร้อนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา ที่เหลือจากหนึ่งถาดนะคะเพื่อนๆ เอาไว้ให้เจ้าโจซี่นะคะ ก็คือหมาทานกล้วยน้ำว้าได้นะคะ เพื่อนๆมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ โพแทสเซียมแคลเซียมนะคะ ก็คือบำรุงน้องแล้วก็ขับถ่ายนะคะ ไทยให้เขาทานประจำค่ะ แต่เพื่อนๆอย่าให้ทานบ่อยนะคะ เพราะว่ากล้วยทำให้หมาอ้วนได้ค่ะ แต่ก็มีประโยชน์มากเช่นกันค่ะ ก็อันนี้เอาไว้ทั้งคนและหมาทานสดๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ หน้าตานะคะ เอ่อไทยใช้เวลาอบไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆ โดยที่ไม่ต้องกลับหน้ากลับหลังนะคะ เพราะว่าไทยใช้ไฟบนล่างนะคะเพื่อนๆ ก็คือรสชาติจะเป็นแบบว่า Original Flavor นะคะเพื่อนๆ แล้วก็หนุบหนับ หวานแบบธรรมชาตินะคะ เก็บได้นานนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่รักสุขภาพคุณหญิงคุณนายไฮโซคุณหมอทั้งหลายนะคะ นิยมทานนะคะ ถ้าเป็นของฝากนะคะ รับรอง ถูกใจหลายเด้อสิบอกให้ สวยงามค่ะเพื่อนๆ รอให้มันเย็นนะคะ แล้วเพื่อนๆก็แกะออกจากที่เราอบนะคะ เพื่อนๆก็จะได้แบบนี้นะคะ เก็บใส่กล่องหรือว่าเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่นะคะใครที่เขารักสุขภาพนะคะ ไฮโซดาราคุณหมอหรือว่า เพื่อนฝูงที่แบบว่า ดูดีมีชาติตระกูลโว้ยเนาะอืม เพื่อนๆต้องเข้าใจนะ ของง่าย แต่แบบว่า กรรมวิธีมันเพิ่มมูลค่านะ มันเป็นของฝากชั้นเลิศอ่ะเพื่อนๆดูหน้าตาสิคะ โอเคนะเพื่อนๆเนาะ อือหือ น้ำหม่ำมากเลยจ้ะ หนุบหนับ หวาน จากธรรมชาติ สูตรนี้แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ กล้วยเหลือนะคะ คุณนำมาทำเป็นเมนูชั้นเลิศนะคะ แบบนี้นะคะ